คือถ้าเราจำกันได้นะครับ เมื่อไม่กี่วันก่อนมีข่าวโศกนาฏกรรมนะครับ คือตึกถล่มตึกคอนโดหรูริมหาดที่ไมอามี่รัฐฟลอริดา คอนโดนั้นอ่ะเป็นคอนโดที่สร้างมา 40 ปีแล้วเป็นคอนโดดีด้วยนะ ไม่ใช่คอนโดแบบสลัมอะไรนะ เป็นคอนโดหรูอยู่ริมทะเลนะครับ แล้วก็สร้างมา 40 ปี เกิดถล่มลงมา ไม่ได้ถล่มทั้งตึกด้วย เรื่องของเรื่องคือไม่ได้ถล่มลงมาทั้งตึก ถล่มเป็นโซนโซนหนึ่งแต่ลงมาแบบทั้งหลังเลยนะโซนนั้นนะครับ พับลงมาเลยปั๊บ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 ลงมานะครับ ตอนนี้ก็ยังอยู่ในระหว่างการกู้ภัยอยู่ แต่สิ่งสำคัญที่จะคุยกันก็คือว่า เอ๊ะ มันเกิดอะไรขึ้นมันน่ากลัวนะ ทำไมมันถล่มได้ขนาดนั้นนะครับ มันไม่มีการเตือนเลยเหรอ มันไม่มีสัญญาณเหมือนไฟไหม้เลยเหรอว่ามีควันก่อนแล้วเราหนีทันแล้วก็ค่อยถล่ม ทำไมอยู่ๆมันถล่มเลย เดี๋ยววันนี้ลุงช่างจะพาไปไล่เลียงข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องนี้กัน ฝากติดตามช่องคุยกับลุงช่างทั้งใน YouTube และใน Facebook อย่าลืมนะครับ ทีนี้ทำความเข้าใจกันนี้ก่อน ลุงช่างไม่มาฟันธงว่าถล่มเพราะอะไร แล้วก็ยังไม่ควรมีใครควรจะฟันธงได้ด้วยเพราะต้องทำการสืบสวนหรือ วิเคราะห์อะไรกันต่างๆ ซึ่งคงจะต้องหลังจากกู้ภัยเสร็จสิ้น ที่พอจะ ติดตามดูได้ก็คืออาจจะมีผู้เชี่ยวชาญ ผู้ที่เคยเข้าไปดูตึกนี้ดูโครงสร้างตึกนี้ มีเรื่องราวก่อนที่ตึกจะถล่ม เพื่อจะคาดการณ์บางอย่างว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นบ้างก่อนที่ตึกจะถล่มนะครับ ส่วนสาเหตุสุดท้ายว่ามันถล่มเพราะอย่างนี้เลยเนี่ยคงต้องรอนะลุงช่างก็ไม่ได้มาฟันธงให้แบบนั้น มันไม่ใช่หน้าที่และไม่ควรจะทำด้วยนะครับ เพราะเขายังไม่ได้ทำกัน โอเค มาไล่ดูข่าวก่อนนะครับ อันแรกเป็นข่าวจากรอยเตอร์นะครับ ก็มีวิศวกรผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับตึกถล่มนะคนนี้เขาชื่อนายแมทธิสลีวีนายลีวีเนี่ยเขาสันนิษฐานไว้สันนิษฐานนะโอเคก่อนนะสันนิษฐานไว้2สาเหตุอันแรกแน่นอนการถล่มน่าจะเริ่มมาจากฐานรากของตึกก่อน จึงทำให้ตึกทั้งหลังยุบลงมาลักษณะเหมือนแผ่นแพนเค้กที่วางทับซ้อนกันเป็นชั้นๆเอางี้ลุงช่างทำหน้าที่อธิบายอย่างนี้ก่อนตึกตึกหนึ่งเอาโครงสร้างอย่างเดียวผนังไม่เกี่ยวพวกนั้นมันเป็นน้ำหนักนะประตูหน้าต่างไม่เกี่ยว โครงสร้างมีอะไรครับ ทวนความรู้กันนิดนึงสมมุติว่าตึก 20 ชั้น แต่ละชั้นมีอะไรครับ แต่ละชั้นมีพื้นกับคานเป็นโครงสร้างของชั้น เพราะนั้นก็จะมีพื้นคานของชั้นที่ 20 19 18 ไล่ลงมาจนถึงชั้นล่างอันนี้เราเรียกว่าโครงสร้างพื้นคานโครงสร้างในแต่ละชั้น เสร็จแล้วแต่ละชั้นจะถูกยึดโยงตั้งขึ้นด้วยอะไรครับ ด้วยเสา ด้วยเสาถูกไหมครับเสาจะรับน้ำหนักตั้งแต่ดาดฟ้าลงมาเลยแล้วก็สะสมน้ำหนักหนักขึ้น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 ยิ่งตึกสูงหลายชั้นเสาชั้นล่างล่างก็จะรับน้ำหนักสูงขึ้น เสร็จแล้วเสาไปไหนครับถ้าอยู่กับลุงช่างมานานต้องตอบได้ก็จะต้องมาลงฐานรากแล้วฐานรากนั้นจะมีเสาเข็มหรือไม่มีเสาเข็มก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งก็เป็นอันว่าโครงสร้างมันคือแบบนี้แล้วการที่มันถล่มลงมาได้แบบนี้เนี่ยนั่นหมายความว่ามันไม่ได้เกิดการเสียหายที่ระดับพื้นหรือคานชั้นใดชั้นหนึ่ง เวลาพื้นหรือคานเสียหายที่ตรงใดตรงหนึ่งความเสียหายถือว่ารุนแรงแล้วกันแต่ยังไม่ค่อยซีเรียสเพราะมันจะเสียหายเฉพาะพื้นตรงนั้นคานตัวนั้นอาจจะมีผลต่อส่วนอื่นๆบ้างแต่อย่างน้อยก็เกิดเฉพาะตัวมันเองมันเจ็บป่วยมันก็ป่วยด้วยตัวมันเอง แต่นะครับถ้าโครงสร้างหลักเช่นเสาเสียหายนึกภาพออกใช่ไหมครับมีเสาอยู่50ต้นอาคารนี้เสาชั้นล่างสุดต้นใดต้นหนึ่งต้นเดียวพอนะลุงช่างกำลังพูดต้นเดียวไม่ต้องทุกต้นพร้อมกันนะต้นเดียวเนี่ยสูญเสียการรับน้ำหนักเหมือนคน50คนที่ช่วยกันแบกของอย่างหนึ่งนึกภาพเนวี่ซิลนะที่เขาแบกอ่ะ10กว่าคนที่เขาแบกเรือยางอ่ะถูกไหมทุกคนช่วยกันแบกไปได้ถึงเส้นชัยเฮ้ยถ้ามีคนใดคนหนึ่งอ่ะมันอู้หรือมันป่วยมันล้มลงไปแล้วเหลือ14คนมีโอกาสสูงมากที่มันจะถล่มลงมาเพราะว่าเดิมแต่ละคนรับเต็มที่อยู่แล้วเสา50ต้นแบกกันเต็มที่อยู่แล้วแต่ไหวอยู่ แต่ถ้าเสาต้นใดต้นหนึ่งไม่ทำหน้าที่ไอ้เสาต้นที่ติดกันจะเริ่มไม่ไหวถูกไหมครับไอ้น้ำหนักที่ไอ้บ้านที่แบกอยู่แล้วมันไม่แบกต่อเนี่ยมันต้องไปต้นข้างเคียงก่อนพอไอ้ต้นข้างเคียงก็พอเริ่มไม่ไหวมันก็จะไม่ไหวไม่ไหวพอเริ่มจาก1ไป2 3 4เขาเรียกว่าทฤษฎีโดมิโนนะครับมันก็จะทำให้ทั้งอาคารเนี่ย ยุบลงมาแล้วต่อให้พื้นคุณแข็งแรงแค่ไหนแต่ถ้าเสามันยุบไอ้ของที่แข็งแรงมันอยู่บนเสามันต้องลงมาด้วยไอ้เนี่ยคือการลักษณะที่ต้องถล่มลงมาเป็นแบบแพนเค้กที่เขาเรียกกันคือมันจะปุ๊บปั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 ๊บลงมาเลยเพราะนั้นสมมุติเครนไปฟาดตึกแล้วคานพื้นตรงชั้นนั้นพังมันยังโอเคนะมันยังซ่อมได้แต่ถ้าเครน หมุนไปฟาดแล้วเสาพังอันนี้ภาษาชาวบ้านเขาเรียกอิบอายแล้ว <laughs> นะครับเพราะโครงสร้างอาคารทั้งหมดจะกระทบนี่คือลักษณะการถล่มข้อที่1ของนายลีวีที่บอกไว้นะครับอันที่2เขาบอกว่ามีน้ำเค็มเข้าไปกัดเซาะฐานรากของคอนโดแห่งนี้ ซึ่งตั้งอยู่เกือบติดทะเล เนื่องจากฐานรากของตึกนี้เป็นคอนกรีตเสริมเหล็กแน่นอนมีเหล็กเส้นเราเคยคุยกันเยอะแล้วนะเรื่องเหล็กเส้นเป็นสนิมทำให้เกิดการเขาเรียกว่าระเบิดออกจากตัวคอนกรีตทีนี้เขาก็มีหลักฐานว่าคอนโดเนี้ย มีหลักฐานการทรุดตัวปีละประมาณ 1-3 มิล ทุกปีตั้งแต่ปี 1990 30 ปีมาแล้ว1ชั้นละ 1-3 มิลแต่ทั้ง2ข้อนี้เป็นข้อสันนิษฐานของนายลีวีอีกข่าวหนึ่งเป็นของ BBC นะครับเปิดเผยว่า คือตึกเนี้ยเขาก็มีการตรวจสอบ มีวิศวกรเข้าไปตรวจสอบเสนอข้อแก้ไขไว้ BBC ก็ไปสัมภาษณ์วิศวกรที่เคยตรวจสอบและทำรายงานเมื่อ 3 ปีที่แล้วนะครับ คือเขาเข้าไปสำรวจโครงสร้างให้ตึกนี้ละแล้วมีรายงานว่ามีความเสียหายหนักทางโครงสร้าง แต่ก็ยังไม่ได้สรุปว่าไอ้รายงานที่อยู่ใน report เมื่อ 3 ปีที่แล้วเนี่ยเป็นสาเหตุของการที่ทำให้ตึกถล่มหรือเปล่า แต่รู้แน่ ๆ แล้วว่าตึกนี้มีการเสียหายและควรจะซ่อมแซม มีการสำรวจโดยวิศวกร มีข้อเสนอเรียบร้อยแล้วนะครับ เมื่อ 3 ปีที่แล้ว วิศวกรที่ปรึกษาที่เข้าไปสำรวจเนี่ยชื่อว่านายแฟรงค์โมลาบิโต เขาพบร่องรอยแบบนี้ เขาพบร่องรอยความเสียหายทางโครงสร้างขนาดใหญ่ ใต้ลานสระว่ายน้ำของคอนโดนี่ซึ่งก็คืออยู่ใต้ดินแหละครับ อยู่สัมผัสกับดินแหละครับ พบรอยร้าว เศษชิ้นส่วนแตกที่แท่งคอนกรีต คานรับน้ำหนัก และผนังภายในอาคารในที่จอดรถของตัวตึกที่ถล่ม เกิดอาการคล้ายๆแบบเดียวกับที่ดาดฟ้าของเราหลายคน หรือเสาของเราหลายคนที่ชิ้นคอนกรีตหลุดออกมา เห็นเหล็กเหล็กเป็นสนิม นี่คือเหตุการณ์เดียวกัน เพียงแต่สเกลใหญ่ขึ้นนะครับ สเกลเกิดกับตึกใหญ่นะครับ ระบบกันน้ำซึมใต้ลานสระว่ายน้ำและในลานจอดรถเสื่อมสภาพ ซึ่งเป็นเหตุทำให้เกิดความเสียหายทางโครงสร้างของแผ่นคอนกรีตนะเห็นไหมครับ จะเกิดที่บริเวณเดียวกันหมดเลยนะครับ แล้วก็แน่นอนถ้าดูตามนี้ มีเหตุผลพอจะเชื่อได้ว่าในทางวิศวกรรมว่า เกิดจากทั้งความเค็ม เกิดจากการเป็นสนิม เกิดจากการที่เสียเขาเรียกเสียกำลังของคอนกรีตของโครงสร้างบริเวณนี้ละ 3 ปีที่แล้วเขาพบแบบนี้ แต่นะครับตึกนี้เขาก็ไม่ได้เพิกเฉยนะ ตามรายงานเนี่ยเขาเคยพยายามซ่อมแซม โดยการอุดหรือฉีดด้วยอีพ็อกซี่ เช่น พบรอยแตกร้าว ซึ่งก็โอเคนะครับ โดยหลักทั่วๆไปเนี่ยก็เวลาเราซ่อมโครงสร้างนะครับ เราก็จะต้องใช้กลุ่มพวกอีพ็อกซี่เพราะว่าต้องการกำลังที่แข็งแรง ก็เขาก็ซ่อมด้วยอีพ็อกซี่แหละครับ แต่อาจจะไม่เพียงพอ และโดยในรายงานนี้ก็ยังบอกว่าเมื่อ 3 ปีที่แล้วนะ ยังบอกว่าต้องให้มีการซ่อมแซมขนาดใหญ่ โดยระบุว่าเพื่อให้เกิดความสมบูรณ์ของโครงสร้างนะเขาไม่ใช้คำว่าถ้าไม่ทำมันจะถล่ม เพราะเป็นลุงช่างลุงช่างก็พูดไม่ได้ เพราะมันไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรยังไงเมื่อไหร่ แต่เพียงแต่บอกได้ว่าเฮ้ยอย่างนี้ไม่ดี ไม่อย่างนี้ไม่ดีนะเพราะและควรจะทำอะไรนะครับ แต่มันไม่สามารถจะบอกได้ว่าถ้าไม่ทำนะอยู่นะอีก 3 ปีอีก5 ปี 7 ปี ถล่มแน่เลยมันตอบไม่ได้มันมีอะไรขนาดนั้นนะครับ นั่นคือข่าวมีมาจาก 2 แหล่ง ตอนนี้มีแค่นี้นะครับใครที่มาบอกว่าเพราะน้ำทะเลกัดเลยพังเท่านั้นที่ลุงช่างต้องออกมาพูดอย่างนี้เพราะอะไรไหมครับ เพราะถ้าฟังแค่หัวพาดข่าวอะไรอย่างเงี้ยเช่น ตึกเนี่ยอยู่ริมทะเลโอ้เนี่ยพังตายแล้วฉันไปซื้อคอนโดอยู่ริมทะเล เดี๋ยวมันจะพังแบบนี้ไหมคือที่น่ากลัวคือแบบนี้คือแบบรู้แค่3บรรทัดแล้ว สรุปเลยว่าตายแล้วมันต้องพังแน่เลยตึกที่อยู่ริมทะเลทั้งหมดในโลกนี้มันต้องพังมันไม่ใช่นะครับมันยังไม่รู้สาเหตุที่แน่นอนแต่น้ำทะเลเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดสนิมเร็วขึ้นกว่าปกติได้ไหมอันนี้เราปกติอยู่แล้วเพราะนั้นก็จะต้องมีการดูแลบำรุงรักษาซ่อมแซมมันก็ไม่ใช่ว่ามันต้องเกิดมันต้องมีอะไรบางอย่างที่เป็นเขาเรียกอะไรเป็นภาวะวิกฤตที่เกิดฉับพลันทันด่วนซึ่งตรงนั้นยังไม่รู้เพราะฉะนั้นลุงช่างแนะนำว่าก็รอดูแต่ที่พอทำได้ก็คือว่าใครที่มีอาคารนะครับมีอาคารขนาดใหญ่อาคารสูงหรือแม้แต่บ้านเรือนนี่แหละเราก็แค่ดูแลหน่อยนะครับหันกลับมาดูแลอาคารหน่อยถึงเวลารอบที่ต้องตรวจสอบก็ตรวจสอบอะไรที่เขาแนะนำว่าให้ซ่อมแซมแก้ไขก็ซ่อมแซมแก้ไขอย่าปล่อยทิ้งไว้คือหลายคน สำรวจมาแล้ววิศวกรทำ report มาให้แล้วตรงนี้นะก็ให้ซ่อม ABC ซ่อมแบบนี้นะก็ผัดผ่อนก็คือยังไม่ซ่อมไม่ทำก็ไม่ได้หมายความว่ามันจะพังมันจะถล่มทันทีแต่การซ่อมดูแลให้มันถูกต้องย่อมดีกว่าเสมอทำไว้ดีกว่านะครับอ่ะเอาข่าวมาเล่ากันแบบนี้แค่นี้นะครับไม่ได้วิเคราะห์ไม่ได้ฟันธงรู้แต่ว่าที่เขาบอกทั้งหมดน่ะเป็นส่วนหนึ่งของสาเหตุแน่นอนแต่จะเป็นสาเหตุหลักที่ทำให้ถล่มหรือเป็นองค์ประกอบหนึ่งในหลายๆองค์ประกอบที่มาผสมเป็นยำรวมกันแล้วเกิดรสชาติที่มันพอดีเป๊ะนะวันนั้นและถล่มก็เป็นไปได้ทั้งหมดนะครับรอดูกันความรู้ดูกันเพื่อเป็นความรู้นะครับแล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับผู้สูญเสียทุกคนด้วยนะครับรวมทั้งครอบครัวด้วยอ่ะจบคลิปกันแค่นี้นะครับแล้วเจอกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ